เดี๋ยวพี่ชูจะพาไปชม เครื่องบินมา ไปก่อน ไปก่อนเนาะ ไปก่อนเนาะ <laughs> พามาชมเจ้านกนำโชคนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เจ้านกนำโชคของฉันเนี่ยนะคะ เนี่ย เหมือนนกนะคะเพื่อนๆ จะเหมือนนกมากๆนะ ดูสิ ดู ดูชมใกล้ๆนะคะ นี่ จะเหมือนนกมากๆค่ะ เหมือนนกค่ะ นี่ก็คือ จ๊ะเอ๋ ยังไม่บานค่ะเพื่อนๆ ยังไม่บาน ถ้าบานก็สวยมากนะคะ สำหรับชบานี่ดอกใหญ่มากๆค่ะ ดอกใหญ่สวยงาม สวยงามมากเลยค่ะ อย่างนี้เองทำไมว่าถึงมีภาพสวยๆตลอดนะคะเพื่อนๆ อึ๊บอึ๊บถึงมีภาพสวยๆก็เพราะว่า เนี่ยค่ะ สวยงาม สวยงามค่ะเพื่อนๆ อ้าว นี่เหลืออยู่สามดอก มาอีกแล้ว เดี๋ยวให้ชมเลยนะคะ ให้ดูเลย นิดนึง อยู่ไหนเอ่ย ตอนนี้บรรยากาศก็ดีมากๆค่ะ และเย็นด้วยนะคะเพื่อนๆ เย็นนะ พี่ชูจะให้หมุนหมุนรอบๆนะคะ รอบบริเวณนะคะเพื่อนๆ รอบๆค่ะ เวียนศีรษะ <laughs> ไม่ใช่สามมิติเนาะ <laughs> นี่ค่ะ มีแก้วของเรานะคะ แก้วที่แบบให้ด้านนี้ก็ อ่า จะเป็นเฟื่องฟ้าสีชมพูนะคะ ความงามก็ยังไม่เลิกลาค่ะเพื่อนๆ ไม่มีวันเลิกลาค่ะ <laughs> สวยงามสำหรับพี่ชูนี่สวยงามอยู่ตลอดเวลานะคะเพื่อนๆ นี่นะ นี่นะ ดูนะคะเพื่อนๆ ชมค่ะ ชม ชม สีชมพูค่ะ เฟื่องฟ้าสีชมพูนะคะ นี่ นี่ สวยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เครื่องบินจะมาถี่นิดนึงนะคะ มาอยู่ อยู่ อยู่โซนนี้นะคะ อยู่มุมกล้วยไม้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีพุดนะคะ พุดซ้อนนะคะ พุดซ้อนนี่สวยมากๆค่ะ นี่คือกล้วยไม้นะคะ ซึ่งก็ออกดอกสวยงามมากนะคะเพื่อนๆ นี่นะ แต่ว่าตอนนี้ดอกยังไม่ออกนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาหมดรุ่นไปแล้วนะ เจ้าของเขาก็อยู่ที่มิวนิก <laughs> เจ้าของ เจ้าของกล้วยไม้นะคะ ส่วนของพี่อาร์ตก็มีนะคะ มี มีอีกเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ นี่ นี่พุดซ้อนนะ ถ้าออกดอก ถ้าออก ถ้าออกพร้อมๆกันนี่จะทั้งหอมทั้งสวยมากๆค่ะเพื่อนๆ คอยชมนะคะ นี่ นี่ดอกนี่นะคะ นี่ดอก นี่นะ ให้ชมดอก นี่ดอกค่ะ ดอก นี่ แล้วก็นี่ค่ะ นี่ นี่ โอ้ย เยอะแยะ อุ้ยตายแล้ว อันนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะคะ อันนี้หัก อ๋อ อันนี้ก็หัก เกิดอะไรขึ้น เนี่ยค่ะ เกิดอะไรขึ้น หักค่ะ เกิดอะไรขึ้นลูก นั่น <laughs> ร่วงแล้วค่ะเพื่อนๆ ร่วง ร่วง